สวัสดีค่ะ จากช่อง Divine_Twins นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่อง เป็นไปได้ไหมที่ Divine Masculine อายุน้อยกว่า Divine Feminine อันนี้จะบอกเป็นไปได้ค่ะ การเราเกิดมาเป็น Twin Flame เนี่ย ส่วนทางกายภาพเนี่ย มันจะมีความแตกต่างทางด้านอายุ ศาสนา ต่างชาติ คนละประเทศหรืออยู่คนละเหนือใต้อะไรเงี้ยค่ะ มันมีความต่างกันอยู่แล้ว ซึ่งอายุเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นส่วนที่วัดหรือเพศสภาพไม่ได้เป็นส่วนที่วัดว่าต้องอายุเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ส่วนที่วัดอย่างที่อาจารย์บอกว่าความเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณหรือการใช้ intuition กับการใช้ตรรกะและเหตุผลอันนี้ต่างกันแน่นอนค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าฝั่ง masculine ที่มีความหยางหรือความร้อนมากๆเนี่ยเขาจะใช้ตรรกะเหตุผลอีโก้เยอะกว่า ส่วน feminine เนี่ยจะมีการใช้ความเย็นหรือว่าหยินนะคะ intuition ใช้การเชื่อใช้หัวใจฟังเสียงหัวใจหรือทำตามความรู้สึกอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละนี่คือส่วนต่างแต่ด้านของเพศสภาพอายุอันเนี้ยอย่างอาจารย์เป็น masculine ในร่าง feminine ซึ่งอายุมากกว่าเขาส่วนเขาเป็น feminine ที่อยู่ในร่างผู้ชายอายุน้อยกว่าอาจารย์ค่ะแล้วเราต่างกันมากมากๆจริงๆมันเพศศาสนาอายุ โอ้โหนิสัย ฐานะชื่อเสียงอะไรเงี้ยค่ะต่างหมดเลยมันมันมันต่างกันมากซึ่งคู่ที่ต่างจะมีบททดสอบยากหน่อยค่ะแต่บางคู่ก็อาจารย์เจอ masculine ที่อายุน้อยกว่า feminine มีค่ะยิ่งยิ่งตัว masculine ที่อายุน้อยกว่าเนี่ยจะอีโก้อัตราจะน้อยหน่อยเพราะว่าเขายังอายุยังเด็กใช่ไหมคะเขาก็จะมีอีโก้อัตรานั่นแหละมีแต่ว่าถ้ามาในอายุน้อยกว่าอย่างเช่นเพิ่งเจอ masculine อายุแค่ยี่สิบกว่าเงี้ยหรือสิบกว่าเงี้ย ที่เห็นนะยี่สิบกว่านะสิบกว่าไม่เคยเห็นจะมีความรู้สึกว่าอีโก้อัตราน้อยแล้วจะตื่นรู้ง่ายหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันมีมีค่ะอาจารย์เจอละหลายคู่ที่ที่ตัวเห็น masculine อายุน้อยกว่าแต่ feminine อายุมากกว่าเยอะเลยอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าเวลาที่เจอกันแล้วตัว feminine จะรู้เลยว่าคนนี้แหละเป็นคนของฉัน อาจารย์ที่อย่างที่บอก guideline ที่เขามาคุยกับอาจารย์ส่วนตัวค่ะบอกนั่นแหละหนูรู้สึกว่าหรือว่าพี่รู้สึกว่าคนนี้แหละใช่ของพี่ใช่ของฉันอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกว่าพอเจอแล้วเนี่ยมันเราไม่รู้หรอกว่ารักอะไรเขาเพราะอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันไม่ใช่ type ไม่ใช่สเปคแต่ข้างในอ่ะข้างในหัวใจมันรู้สึกว่ารักไปแล้วอ่ะโดยที่แค่เห็นแบบแรกก็รู้เลยว่าคนนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายของฉันแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์หนูบอกว่ามันเป็นไปได้ที่ตัว masculine อายุน้อยกว่า feminine มีค่ะเพราะอาจารย์เจอแล้วถึงบอกว่ามันไม่มีอะไรตายตัวแต่สิ่งที่ตายตัวคือพลังงานข้างในความหยินหยางความร้อนความเย็นหรือการใช้ intuition หรือใช้ตรรกะและเหตุผลซึ่ง masculine มันตรรกะเยอะกว่าแล้วค่ะเขาจะไม่ฟังเสียง intuition เลยไม่ไม่เชื่อหัวใจแต่ใช้แต่สมองอาจารย์เห็น feminine เป็นศิลปินใช้อารมณ์ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะระบายข้างในของเขาอะที่แบบมันสวยงามความรักเสียงดนตรีอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละ feminine ค่ะหรือคนที่มาทางสายปฏิบัติพระนะคะท่านก็ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นพลังงานผู้หญิง feminine ข้างในเพราะเขาจะตื่นรู้ง่ายมีการใช้ intuition หรือจิตภายในเยอะไม่ได้ใช้ตรรกะและเหตุผลเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นพลังงานเลยตื่นรู้ง่ายหน่อยเพราะคุณฟังเสียง intuition แต่ถ้าตรรกะและเหตุผลจ๋าอะไรเนี้ยตื่นรู้ยากมากคนที่ใช้แต่สมองคิดตลอดเวลาไม่เคยใช้ฟังเสียงหัวใจหรือ sense สัมผัสหรืออะไรเลยเนี่ยอาจารย์บอกเลยตื่นรู้ยากค่ะเพราะคุณมัวแต่ใช้สมองการดิ้นรนการเอาตัวรอดอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละนี่คือความต่างอ่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์ยืนยันว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นแต่ที่เป็นเรื่องจริงคือพลังงานข้างในค่ะเวลาที่อาจารย์เช็คใครก็ตามที่มาหาอาจารย์อาจารย์เช็คจากพลังงานไม่ได้เช็คจากสิ่งที่คุณเป็นเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์เลยยืนยันว่าสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อต่างเพื่อให้พิสูจน์ว่าเรา reunion กันได้ไหมต่อให้เราจะต่างกันมากแต่เราพิสูจน์ให้คนทั้งโลกรู้ว่าฉันก็รักกันได้อย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างเนาะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าผู้หญิงจะใช้ intuition เป็นหลักผู้ชายจะตรรกะและเหตุผลแต่สิ่งที่ผู้ชายตรรกะและเหตุผลเยอะ อาจารย์บอกพื้นฐานต้องดูความแตกต่างค่ะในด้านของลักษณะนิสัยความเป็นอยู่ส่วนผู้ชายอย่างที่บอกว่าเขาจะมีการดิ้นรนการใช้ตรรกะและเหตุผลเนี่ยมันต้องดิ้นรนเป็นหลักถูกไหมคะการต้องอยากมีอยากเป็นอยากได้ สู้ชีวิตหรือการโลภอยากรวยหรือไงค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ masculine ในร่างรวยแสดงว่ามันผ่านอะไรมาเยอะแล้วในการสู้ดิ้นรนบ้านเขาอาจจะเคยจนเขาก็เลยต้องสร้างด้วยตัวเองในความรวยแต่ผู้หญิงอย่างที่อาจารย์บอกว่าเขาจะมี intuition หรือข้างในซึ่งพื้นฐานเขาจะดีกว่าอยู่แล้วค่ะจะมีการ support ที่ดีหรือ higher self protect ดีว่างั้นเถอะเขาจะให้เขาจะดูแลผู้หญิงดีมากค่ะจะไม่ให้แปดเปื้อนหรือไม่ให้ลำบากมากจะให้แบบมีของเดิมมาแล้วครึ่งหนึ่งอะว่างั้นเถอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปต่อยอดเอาแต่ผู้ชายติดลบค่ะอันนี้คือความต่างจริงๆนะอ่าเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะแล้วก็ฝากติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ท้ายที่สุดนี้นะคะ หากใครต้องการไขรหัส Twin Flame ส่วนบุคคลเพื่อปลดล็อก เช่นหัวข้อนะคะ เช็คพลังงานว่าเป็น Twin Flame หรือไม่ เราเป็น Divine Masculine หรือ Divine Feminine เราอยู่ในขั้นตอนหรือ stage ไหนแล้วนะคะ อ่านจิตคู่ว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรา ปมของเขาที่วิ่งหนีคืออะไร อะไรคืออุปสรรคในการ reunion ทำยังไงในเคสเราให้ผ่านบททดสอบปัจจุบันและอนาคต จะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราจะ reunion เมื่อไหร่ และจะมี step ไหนบ้างที่ต้องเจอ ภารกิจ Twin Flame ของคุณและคู่ของคุณคืออะไร และหากมีคำถามอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือคู่ Twin Flame นะคะ หมายเหตุนะคะสำหรับท่านใดที่มีความกังวลใจในเรื่องข้อมูลจากการไขรหัสส่วนตัวของท่านนะคะ ทางเราจะปิดข้อมูลส่วนนี้เป็นความลับไม่เปิดเผยแก่บุคคลภายนอกนะคะ หรือหากท่านใดสนใจฟังข้อมูลเพื่อช่วยให้เจาะลึกเรื่อง Twin Flame เพื่อการเยียวยาและเข้าใจกระบวนการนะคะ เพื่อช่วยให้ผ่านบททดสอบต่างๆ ซึ่งจะช่วยในการ reunion ให้ไวขึ้น และสามารถฟังซ้ำได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ จนกว่า Facebook จะปิดเนาะ โปรดติดตามอาจารย์เพิ่มเติมได้ที่กลุ่มปิด สอง กลุ่มดังนี้นะคะ จะมีคอร์ส หนึ่ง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  คือความพิเศษของความสัมพันธ์แบบ Twin Flame นะคะ และก็คอร์ส สอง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  การเดินทางบนเส้นทาง Twin Flame นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้หรือกดลิงก์ที่ตรงแคปชั่นได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ